รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต อีซูซุ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมซีริขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการยกนิ้วให้ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยกนิ้วให้กับเซเลบดารา ที่นอกเหนือจากจะมือถือไมค์ไฟส่องหน้าแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังเป็นนักธุรกิจอีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะซีริจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า ที่เจ้าของร้านนี่เก๋มาก เป็นคนที่ใส่อะไร mix and match ได้สวยเป๊ะๆๆๆทั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ อยากจะทราบแล้วใช่ไหมว่าเจ้าของร้านเป็นใคร ถ้าอยากทราบตามสิริมาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ชื่อร้าน Him and Her ค่ะ เข้าไปดูกันนะคะ โอ้ตายละ แค่เปิดสัมผัสถึงความชิค นี่ โอ้โห เจ้าของร้านแสนเก๋ของเราวันนี้นะคะ ก็คือน้องพลอย หอวังนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยานสวัสดีไหมคะ
โอ้โห สาวสวยสบายดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะ
<laughs> มากพี่
เนาะนี่ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยแหมร้องเพลงอ่ะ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 ทำไมเดี๋ยวนี้มาเปิดร้านเสื้อผ้ากับเครื่องประดับแล้วคะเนี่ย
ใช่ จริงๆแล้วพลอยเป็นคนชอบแฟชั่นชอบ
อืม
แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรสนุกๆให้กับตัวเองนอกจากที่เราแบบสิ่งที่เราชอบแล้วคือร้องเพลง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาทำเสื้อผ้าดีกว่าก็เลยเปิดร้าน
อืมแล้วทำไมต้อง him and her อะคะ
คือจริงๆแล้วหุ้นส่วนอีกคนนึงชื่อฮิมค่ะแล้วจะให้เป็นฮิมกับพลอยมันก็คงตลกใช่ไหมพี่ก็เลยเป็นฮิมแล้วพลอยเป็นตัวเฮอละกัน
อ๋อ โอเค ซึ่งอย่างนั้นเท่ากับว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมคะเสื้อผ้าก็เป๊ะพอดี
ถูกต้องค่ะใช่
แล้วทีเนี้ยคอนเซปต์ของร้าน him and her เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คอนเซ็ปต์ของร้านมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้านเอกมัยซึ่งบ้านเอกมัยนี่คืออีก
ค่ะ
location หนึ่งเป็นร้านเล็กๆคือเราเริ่มต้นโดยที่เราชอบล้วนๆชอบของวินเทจแล้วก็เอาของวินเทจมาแล้วก็จะแบบว่าเอามาอันที่เราเลือกก็จะขายอันนั้นไปอะไรเงี้ยค่ะสักพักหนึ่งเฮ้ยร้านมันเริ่มเล็กไปแล้วเพราะว่ามันมีลูกค้ามาติดอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้มันมีที่จอดรถมีอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยมาเปิดร้านที่นี่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งว่าเป็นร้านที่นี้ก็ยังมีกลิ่นอายของวินเทจอยู่แต่ว่าเป็นของใหม่ขึ้นแล้วก็เป็น
อ่า ค่ะ
multi-brand มากขึ้นด้วยค่ะ
อืม ก็ถ้าเกิดว่าจุดแข็งของเราจุดแตกต่างก็คือจะเป็นวินเทจแหละ
ใช่
แต่ว่ามีผสมผสานหลายแบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกลิ่นที่เป็นวินเทจกลิ่นคือหมายถึงเหม็นจริงๆไม่ใช่
<laughs> ใช่
ไม่ใช่คือกลิ่นอายของวินเทจแต่ว่าจริงๆทุกอย่างที่นี่คือของใหม่ค่ะ
กลิ่นอายอืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วงี้เท่ากับว่าพลอยเนี่ยเป็นคนตัดเองออกแบบเองหรือว่าไปซื้อมา multi-brand อย่างที่ว่า
ใช่ มันจะ มีส่วนหนึ่งที่ตัด และออกแบบเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นของที่เลือกมาค่ะ
ค่ะ ข้าวของที่ไปหามาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ไม่นับที่หนูออกแบบเองอะ เอามาจากต่างประเทศหรือว่าในเมืองไทย
มีสองอย่างค่ะมีจากเมืองไทยก็คือเป็นเพื่อนๆกันเองที่เขาออกแบบกันเองอันนี้เป็นอะไรที่เราเลือกได้เมืองไทยแต่ว่าอันที่
ค่ะ ค่ะ
selected
ค่ะ
จริงๆก็คือจะเป็นอันที่อยู่ที่นิวยอร์ก
อืม
เอาจากนิวยอร์กบ้างจากอังกฤษบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกาซะมากกว่าค่ะ
อืมก็เอามาให้
อันนั้นจะเป็นส่วนของผู้ชายส่วนของผู้ชายจะส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
import เข้ามา ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะใส่ไปปุ๊บอ่ะชนกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เยอะใช่ค่ะมีเนาะ ใช่ค่ะ <laughs>
อ่ะแล้วอันไหนเนี่ยเป็นที่เรียกว่าเป็นผลงานที่เป็น signature ของ him and her
ชุดดาว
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 เอาก็เป็นชุดเป็นทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนอะไหนน้อง
ไป
ชุดดาว
ออกงานดีกว่า ถ้าไปทำงานคงไม่ไหวอะพี่
ไม่เป็นคนเวอร์ไง
ชุดดาว ใช่ไหมพี่
เป็นคนเวอร์แต่จะขอแต่งชุดแบบว่าราตรียาวอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงใช่ไหม ก็จะเป็นพวกแก๊งแก๊งดาวแล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ค่ะที่
ค่ะ
ลูกค้าติดมากแล้วก็ลูกค้าจะจำได้ว่ามาจากร้านนี้อะไรเงี้ย
อืม แล้วถ้าเกิดสมมุติอย่างที่บอกคนมองเข้ามาข้าวของก็หาไม่ค่อยแบบนึกออกปะมันไม่ได้โหล
อืม
ราคาต่อชิ้นต้องแพงมากแน่เลยอ่ะ
ถ้ามันเป็นของแบบวินเทจ
ค่ะ
ของที่มันเป็นหนังหนังม้าตูดม้าอะไรของผู้ชายอ่ะซึ่งพลอยก็ไม่ค่อยแน่ใจมันก็จะมี rate ของมันอยู่แล้วที่ทั่วโลกเขารู้กันว่าเออมันประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็จะตั้งใกล้ๆนั้นแต่ว่าอาจจะถูกกว่า
อ
อะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะแบบ
ืม
มันก็จะเป็น magnet นิดนึงว่าเออแบบโอเคร้านนี้มันโอเคขายโอเค
ค่ะ เออขายของเก๋ๆไม่ค่อยซ้ำใครนะโหเก๋ไก่มากเลยยังดูเด็กอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีเรื่องราวที่จะถามน้องพลอยเยอะมากเลยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งคนเขารออยู่ที่จะให้แง่คิดดีๆเรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
marketing นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะเราไปพบกับพี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินกับช่วงกูรูยกนิ้ว
ค่ะ
ในกรณีของ him and her อันเนี้ยเนื่องจาก location ที่ตั้งอยู่เนี่ยเป็น community mall ก็จะมีแฟนประจำอยู่ ซึ่งแน่นอนก็จะเป็นลูกค้าประจำมากกว่าที่จะเป็นขาจร ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่ไปแล้วก็จะมีลักษณะของการไปเยี่ยมซ้ำไปเยี่ยมซ้ำเพราะฉะนั้นสินค้าก็จะต้องมีสินค้าที่ใหม่ตลอดเวลา แน่นอนพอสินค้าที่มันใหม่ตลอดเวลา มันก็จะมีสินค้าบางอย่างที่ขายได้ บางอย่างที่ขายไม่ได้ ทีนี้จะทำยังไงให้สินค้าที่ขายไม่ได้เนี่ยมันขายได้มากขึ้นเร็วมากขึ้น การลดราคามันไม่ใช่คำตอบอย่างเดียว แต่มันยังมีเกมการตลาดอย่างอื่นที่ช่วยทำให้สินค้าเนี่ยมันมีการระบายออกไปได้เพิ่มขึ้น เช่น การสร้างmembership แล้วเขาได้ส่วนลดออกไป หรือการเพิ่ม วิธีการแทนที่จะเป็นเซลล์โดยตรง ถ้าคุณซื้อสินค้าตัวที่ 1 แล้วคุณได้ส่วนลดตัวที่ 2 10% มันทำให้คนมีแรงจูงใจที่จะซื้ออยากจะซื้อสินค้าชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ซึ่งเกมการตลาดพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้แล้วก็ระบายสินค้าได้ดีขึ้น
ช่วงนี้นะคะเราก็มา up style กันนะคะ <laughs> กับร้าน him and her กับน้องพลอยหอวังกันต่อเล้
เย
ยนะคะ อ่ะถามนิดนึงแม่นักธุรกิจตัวน้อย
ค่ะ
ปัญหาในการทำธุรกิจเนี่ยมีอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาค่ะมีตลอดเวลาและเยอะด้วย
อืม อืมเช่น
เช่นถ้าบางเดือนเงี้ยมันจะมีช่วงเดือนของมันที่แบบ
แบบเขาเรียกอะไร low season
low season มันก็จะ
ดำดิ่งลงไปเป็น lowest ลงไปเรื่อย
ใช่ เราก็ต้องหาวิธีแบบว่าพยายามโปรโมทหรือพยายามทำ
ๆค่ะ
offer อะไรต่างๆให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้น
อืม ค่ะ
ตอนเนี้โซเชียลมีเดียมันสำคัญมากพี่
อืม
คือทำอะไรก็ได้มันก็ต้องแบบมีโซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook IG Twitter
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันช่วยได้
ค่ะ
ปัญหาของพวก ของพวกเนี้ยบางทีเนี่ยมันไม่ได้มีเวลาเราต้องมานั่งถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเขียนแบบ description เออ
อืม อืม รายละเอียดราคาเท่าไหร่ยังไง
คือหนูทีมงานหนูมันไม่ได้มีเยอะหนูมีแค่หนูมีแค่
ค่ะ หุ้นส่วนอีกคนอืม
หุ้นส่วนแล้วก็มีน้องคนขายแค่เนี้ยซึ่งบางทีของเนี่ย
ค่ะ
เราเอามา
อืม
แพงเกิน
อืม
และเราต้องขายแพงขึ้นไปอีกซึ่งมันแบบ
ทีนี้แพงเกินไปก็โอ๊ยไม่ไหวอะไรอย่างงี้
เราก็ เออมันแพงไปใช่ เราก็ต้องมานั่งหักของเราอีกเราก็ไม่ได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการเรียนรู้ของเราไปค่ะเพราะว่าเราก็
ค่ะ อ่า
คือมันเป็น business ที่เราเพิ่งเริ่มเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะบวกเท่าไหร่หรือเราควรจะ
ค่ะ อืม
อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียนรู้ไปกับมันพร้อมกันอะไรอย่างงี้
เรียนไปรู้ใช่ค่ะแต่ปัญหามีเยอะอยู่แล้วค่ะเรื่องเด็กคนขายก็มี
ค่ะ อืม
ใช่
เนาะ
ไม่ไว้ใจบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเข้ามาเฝ้าเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอืม
สุดท้ายแล้วมาเฝ้าเองมันก็จะขายได้ค่ะ
แล้วก็ทีนี้แบ่งเวลากันยังไงอะคะถ้าสมมติพลอยต้องเข้ามาเฝ้าร้านคุณฮิมเนี่ยเขาทำอะไรทำหน้าที่อะไร
คุณฮิมเขาจะดูแลเขาจะเป็นฝ่ายลุยค่ะ
ค่ะ
เขาจะเป็นแบบฝ่ายแบบ
ไปหาเป็น sourcing อะไรอย่างงี้อ่า
หาผ้าเป็นซอใช่ค่ะไปเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า
ค่ะ
ของพลอยจะเป็นสายแบบ PR marketing เขาจะเป็นสายลุยคุยกับช่างคุยกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าข้าวของเนี่ยเราซื้อมาเต็มเลยแต่ว่าถ้าปล่อยไม่ออกเราทำยังไงอะคะเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันมี
เซลล์
season ของมัน
ต้องเซลล์
ค่ะ ก็เซลล์กันไป
ใช่ค่ะก็มันเดี๋ยวนี้มันก็จะมีที่ให้ไปปล่อยเซลล์อย่างเช่นแบบเหมือนเขาจะมีเป็นแบบ
ค่ะ
จัดรวมกับ
แบรนด์พวกยังดีไซเนอร์อย่างนี้อืม
หลายๆแบรนด์ใช่ค่ะ เราก็ไปแจมพยายามขอไปแจมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ฐานพวกเขามีเยอะกว่าเราอยู่แล้ว
อ่าค่ะ
ถ้าเราไปด้วยเนี่ยมันก็เป็นผลพลอยได้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเซลไปยอมทำใจ
ค่ะ อืม อืม
กับของที่เราได้มาความผิดพลาดของเราเองที่เราไปซื้อของที่มันเกินราคาใช่ค่ะ
อืม อาจจะราคาสูงเกินไปอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วปัญหากับพวกช่างตัดเนี้ยเพราะว่าบางทีเราตัดเองออกแบบเองใช่ไหมคะ
อืม
เห็นเพื่อนเขาทำร้านตัดเสื้อเขาจะมีปัญหาโอ๊ยเนี่ยช่างตัดออกมาคุณภาพไม่ได้บ้างล่ะแล้วก็ deadline ไม่ตรงกับที่เราต้องการ
ของพลอย deadline ไม่ตรง
อืม
แล้วเสียลูกค้าไปเยอะมาก
ค่ะ
เสียหน้าด้วย
อืม
มันแบบเสียหลายอย่างเออเสียหน้าตัดช้า แล้วก็จำนวนผิด
อืม
อะไหล่ไม่พอ คนทำ pattern กับคนเย็บคนละที่กัน
ค่ะ
แล้วจังหวะมันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมัน
นี่เราแก้ไขยังไงคะ
ก็ทำใจ
อ้าวเหรอเพราะบางทีแบบลูกค้าแบบเฮ้ย
เพราะว่าพลอยไม่รู้จะทำยังไง
บางทีเราอยากได้เนี่ยต้องการมีงานสำคัญมากเลยอยากจะใส่ไปงานนี้ปรากฏไม่ได้ตามที่เราต้องการเราก็เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกแล้วคือมัน
แล้วเราถ้าเราไม่กลับมาอีกทำไงอะ
คือเราต้องก็คือเราจะต้องพยายามจะจี้ถึงที่สุดคือหนูจะเป็นสายจี้สายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืม
คือมันก็ได้เท่าที่ทำได้อะค่ะ
ค่ะ
คือเขาทันมาแต่ว่าคุณภาพไม่ได้หนูก็ต้องส่งกลับไปหนูก็ไม่ยอมขายอยู่แล้ว
อืม ค่ะเพราะมันเสียชื่อร้านเราเนาะ
เสียชื่อใช่ค่ะยอมสายแล้วก็ยอมเสียลูกค้าไปแล้วขอโทษเขาแล้วส่งกิฟต์ให้เขาดีกว่า
ค่ะ อืมก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีอะไรผิดพลาดเราก็มีของแบบให้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คืออย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบเหมือนมนุษยสัมพันธ์ดีกับตัวลูกค้าเราด้วยอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราทำให้เขาไม่เต็มที่เราก็ต้องมีอะไรที่แบบ
ค่ะ ทดแทนกันไป
ขอโทษใช่ทดแทนไป
อืม
มันเป็นความรู้สึกง่ายๆอะค่ะที่เราเองถ้าเราไปซื้อของร้านคนอื่นแล้วเขา
ค่ะ
ทำให้เราไม่ได้หรืออะไรเงี้ย
อืม
เขาเอาของมาให้เราเราก็รู้สึกดีเออเขาก็ยัง nice เนาะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมแล้วอย่างพลอยอย่างเงี้ยอ่ะพูดก็พูดดูเป็นเด็กตัวเล็กๆน่ารักเชียมีปัญหาในการทำธุรกิจเพราะความที่เราดูลุกเป็นเด็กอย่างนี้บ้างไหมคะเช่นคนมองว่าโอ๊ยนี่หมูหมู โกงดีกว่าอะไรเงี้ยมีบ้างไหมคะ
อ๋อ มีค่ะมันจะมีเยอะค่ะเพราะว่า
อืม
คือเหมือนพอเขารู้ว่าเราเป็นใครหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบวกราคา
อืม อ่า
ซึ่งพลอยก็ ตัดปัญหาโดยการที่พลอยไม่ไปยุ่งเรื่องนั้น <laughs> ให้อีกคนนึงไปทำแทนแต่พลอยจะเป็นคนจี้บอกไม่ได้อันนี้ต้องลดอีกเพราะเรารู้ว่าราคาเนี้ยไม่ใช่
ค่ะ อ่า ค่ะ อืมก็คือมีการ survey ก่อนแหละว่าจริงๆแล้ว
อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
standard มันควรอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้อืม
ใช่ค่ะ เราต้องมีซอสเราต้องมี เพื่อนหรือน้องๆที่เขาทำในด้านนี้แล้วรู้
ค่ะ
ไม่งั้นเราจะโดนหลอกเป็นหมูได้
เออใช่ไหมตลอดแล้วมองว่าอยากจะให้
อืม
him and her ไปถึงจุดไหนอะคะ
ว่าอยากให้มันเป็นไลฟ์สไตล์แบบเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์มากกว่าเป็นแค่
ค่ะ
just แบรนด์เสื้อผ้า
อืม
อยากให้มันเป็นเหมือนแบบ you เข้ามาตัวเปล่าแล้ว you เดินออกไปด้วยแบบความรู้สึกว่า อันนี้คือเป็นลุคใหม่ของ you อะไรเงี้ยเป็นลุคของ
อืม
him and her แล้วก็เป็นแบบ ลุคที่ you สามารถมา hang out กับพวกเราได้เป็น
อืม
community ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็คือไม่ได้ตั้งใจจะขายแค่เสื้อผ้าขายแล้วก็จบไปแต่อยากให้แบบเป็นเหมือนแบบโอ๊ยแหล่งรวมอะไรอย่างนี้
เออ community ใช่ค่ะ มากกว่า
อืม โอ้โหความสามารถนี่ไม่เล็กตามตัวนะเนี่ย
โอเคไหมพี่
เยี่ยมแต่ช่วงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงกูรูยกนิ้วนะคะกับพี่แม่เกรียงไกรกาญจนโภคินค่ะ
ในกรณีของการที่เรามีลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้าประจำแล้วเราไม่สามารถที่จะสนองความต้องการของเขาได้ตามเวลาเช่นเขาอาจจะสั่งสินค้านี้ไว้ แล้ว ผู้ผลิต คนที่เราสั่งเนี่ยไม่สามารถจะสั่งผลิตได้ตามกำหนดเวลาเนี่ยซึ่งมันทำให้ลูกค้าประจำซึ่ง เป็นสิ่งที่เรียกว่ามีค่าที่สุดเนี่ย โมโหเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะต้องรักษาจิตใจแบบนี้เนี่ยด้วยการอาจจะมีของขวัญต่างๆ หรือเราจะต้องแก้ปัญหาที่ต้นทางให้ได้ก็คือคนที่เป็นซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยเราก็จะต้องหาคนที่สามารถที่จะผลิตทุกอย่างได้ในคุณภาพและเวลาที่เราต้องการจริงๆตรงนี้เราจะอยู่ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ลูกค้าประจำเป็นหลักเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้ก็คือต้องไปแก้ที่ต้นทาง
คุณผู้ชมคะได้เวลาแล้วนะคะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยจะเหวี่ยงของบางสิ่งทิ้งไป หรือว่ารวบรวมของบางอย่างก็มา mix and match นะคะเพราะตอนนี้ <laughs> ซีรียังอยู่กับแฟชั่นไอคอนตัวแม่นะคะ
โอ้โห
อย่างพลอยหอวังอยู่นะคะ <laughs> ช่วยหน่อยเถอะ จะเนรมิตยังไงให้ซีรีเนี่ยแต่งตัวให้ in trend mix and match พาไปชมหน่อย
จริงๆพี่ จริงๆพี่อะมีสไตล์ของพี่อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งหนูไม่กล้าจะแต่งตัวพี่
เฮ้ย อยากเลย
อยากเหรอเอาเหรอ
เอาหน่อยอยากเอาหน่อย โชว์ให้ดูนิดนึงค่ะ
โอเค ได้ พวกนี้จะสีสันไปให้พี่ออนพี่ออนเป็นคนแบบชอบแต่งตัวสีดำหนูรู้
ทำไมรู้อ่ะเก่งเลยอ่ะ
พี่ชอบสีดำพี่ชอบสีดำหนูรู้ ก็หนูว่าอันนี้
เอาซีรีอยากจะฉีก
ไม่ได้พี่ต้องคุมคอนเซปต์ของพี่
โอเคเราต้องยึดมั่นของเราใช่ไหม
ถูก
อ่ะถ้าเราเป็นคนผอมๆตัวเล็กๆอย่างนี้เราควรแต่งตัวยังไงอะคะ
จริงๆพี่ใส่อะไรก็ได้ง่ายมากคือพี่ผอมมากอยู่แล้ว
ยังไงที่ทำให้ดูที่ผอมเนี่ยไม่ดูแห้งเกินไปเผื่อคุณผู้ชมมีรูปร่างผอมแห้งอยากจะอำพรางหุ่น
อันนี้ก็ น่าจะสวยนะพี่สำหรับพี่อ่ะอันนี้เป็นของพี่หลิวค่ะ
ค่ะ
พลอยว่าพี่ออนน่าจะใส่แล้วน่าจะดูหรูด้วย มันเป็นสีดำ
แล้วคนผอมสมมติอันนี้ถามดูคนผอมบางคนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าโอ๊ยใส่แบบตัวยาวๆติดตัวอย่างเงี้ยจะดูแห้งปะคะ
หนูว่าจริงๆแล้วเราก็เป็น feel นางแบบไหม
เขาสามารถใช่ไหม
แล้ว ใช่คือจริงๆพลอยว่าถ้าสมมติว่า
ก็น่ารักอยู่นะนี้
คนที่เขารู้สึกว่าเขาผอมมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนูว่าเขาควรจะใส่แบบเหมือนอ c เซสซอรี่อย่างอื่นที่มันไม่ให้แบบโฟกัสไปมองตรง
ตรงที่เราผอม
ตรงใช่ที่เราผอมมากอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยได้ค่ะ
ค่ะ อืม
หรือไม่ว่าถ้าเป็นสบายๆเพราะว่าพี่ออนก็
ค่ะ
feel นี้น่าจะได้อยู่
ใส่กับขาสั้นเนาะ
นี่ ใช่อันนี้ก็พี่ก็จะดูไม่ผอมมากแต่ขาอาจจะเล็กมาก
อืม ค่ะ แต่นี่ก็ดาวเนอะเป็นคอลเลกชัน่ที่เป็น
ใช
must have ของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่แก๊งดาวค่ะแก๊งดาวจะขายดี
เออน่ารักเนาะ
<laughs> นึกว่าเชียร์ลีดเดอร์
จริง ปอมปอมเชียร์อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะอันนี้จะขายดีค่ะซึ่งอันนี้คนก๊อปเหมือนกัน
อ้าวเออแล้วเราจะแก้ปัญหาคนก๊อปยังไงคะ
ใช่ แก้ปัญหาคนก๊อปยังไงทำใจที่สุดเลยค่ะหนูไม่รู
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม้
จะทำยังไงอะพี่มันเราจะไปด่าเขาเหรอก็ ไม่ได้อะมันก็
ใช่ไหมแต่เวลาเราโอ้โหคิดหัวแตกมาตั้งนานออกมาวางขายชื่นชมของเราอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์
อืม
ออกไปเต็มพรึบทั้งสยาม
ใช่หนูเคยเจอไปงานอันนึงเป็นคอนเสิร์ตพี่
ค่ะ
แล้วเจอสองสามคนอะ ใส่ชุดดาวหนูดีใจมากแต่หนูดูอีกทีเฮ้ยมันเป็นกางเกงเออมันเป็นกางเกงผ้ามันดูแปลกไปแล้วมันดูเป็นสกรีนคือมันแบบ
เอ๊ะนี่มันไม่ใช่ของเราใช่ไหม ก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ
ทำใจ
แล้วก็คิดหาแบบใหม่เพื่อฉีกหนีต่อไป
ถูกแต่อย่างเดียวที่อยากให้เขารู้ก็คือ original มาจากบ้านเรานะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อ่า แต่เขาคงไม่บอกหรอกว่านี่ฉันก๊อปมา
ใช่เขาไม่บอก
แล้วดูของผู้ชายบ้างไหมอ่ะ
ดีค่ะมาเลย ของผู้ชายก็อันนี้ก็จะเป็นอันที่เหลือ และอันนี้ก็จะเป็นของพี่ๆที่ชื่อวูฟคาย
ค่ะ เออก็น่ารักดีนะ
เขาก็จะทำลายปริ้นแบบตลกตลกอะไรเงี้ยเขาก็จะทำลายน่ารักน่ารัก
แต่มันก็น่ารักดีนะคะไม่ซ้ำใครดี
แล้วก็นี่ก็เป็นของเขาด้วยค่ะ
เอออันนี้เก๋มากเป็นโบไทแต่ว่าเป็นแปรงปัดหน้า
เป็นโบทาย ใช่ โบทายผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้หญิงซื้อไปเยอะเหมือนกันค่ะ
ทีนี้เนี่ยอยากให้พลอยค่ะฝากถึงคนดูที่รู้สึกอยากจะเริ่มทำธุรกิจแล้วก็ยังกลัวๆกล้าอยู่
พลอยเชื่อว่าหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังรู้สึกว่า เฮ้ยทำดีไหมทำดีไหมหรือไม่ทำดีถ้าคุณเริ่มเร็ว
ค่ะ
คุณก็ได้เงินเร็วแล้วคุณก็จะมีประสบการณ์เร็วลุยไปเลยค่ะถ้ามันผิดพลาดก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ลองทำแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะลุยเนี่ยก็ให้ศึกษาอะไรหน่อยนึง
นิดนึงใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะยังดูเด็กเด็กแต่ความคิดดีๆมากมาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปพบอีกหนึ่งท่านเช่นเดิมรอเราอยู่พี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินนั่นเองนะคะกับช่วงกูรูยกนิ้ว
ค่ะ อืม
การแข่งขันในตลาดแฟชั่น วันนี้ยุคนี้เนี่ยเมื่อมีสินค้าอะไรออกใหม่ ภายใน week เดียวหรือ2 week จะมีสินค้าเลียนแบบออกมาในราคาซึ่งแตกต่างกว่ากันเป็น 10 เท่า 5 เท่า 20 เท่าด้วยซ้ำไป ดังนั้นเราจึงเห็นสินค้าแบรนด์เนมจากเมืองนอกเนี่ยปกป้องงานออกแบบของเขาด้วยการ มีแบรนด์จริงๆของเขา ทำแบรนด์ของเราเนี่ยให้แข็งแรงจริงๆ เพราะตลาดคนที่ซื้อของก๊อปปี้กับตลาดที่ต้องการซื้อของจริงเนี่ยจะเป็นคนตลาดคนละตลาดกัน เมื่อไหร่ตลาดของเราแข็งแรง คนก็จะมีคนที่ต้องการซื้อ จะแพงเท่าไหร่เขาก็จะซื้อ เพราะเขาไม่ได้ชื่นชม งานแบบของเราอย่างเดียว เขาชื่นชมแบรนด์ของเราด้วย นั่นเป็นทางเดียวที่เราจะแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทุ่มเทกับการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่เมฆค่ะมันเลิศจริงๆค่ะว่าพี่เมฆต้องมาให้แง่คิดดีๆอย่างนี้กับเราอีกนะคะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะคะซีริคงต้องขอยกนิ้วให้กับน้องพลอย หอวังนะคะกับสาว้ตัวเล็กที่เก๋ชิคเวอร์
เย ชิคเวอร์
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวคราวหน้าจะแวะมาเนาะซีริจะได้ชิคๆหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะซีริจะพาคุณผู้ชมเนี้ยไปยกนิ้วให้กับนักธุรกิจดาราท่านไหน ติดตามให้ดีนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะบ่าย 2:15 น.ทางมอเดิร์นไนน์ทีวีและก็ถ้าเกิดใครนะคะที่ชื่นชอบเรื่องธุรกิจก็ติดตาม Facebook ของเราได้นะคะ facebook.com/ ยกนิ้วให้ค่ะแหมสัปดาห์นี้นะคะซิริคงต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเพราะตอนนี้รังสีความชิคนี่มันจับซิริทั่วตัวไปหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ